สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้องวันนี้ก็ ปลาเส้นมาทอดปลาเส้นพี่น้อง ปลาเส้น เห็นไหมคะ ยายก็จะมาทอด ทอดปลาเส้น เราก็จะไว้กิน หรือจะใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ปลาเส้นใส่เย็นตาโฟก็แซ่บเด้พี่น้อง ทอดเขาสักหน่อยพี่น้อง ปลาเส้นเส้น เห็นไหมคะพี่น้อง ยายก็ทอดครับกรอบๆยายชอบกินกรอบๆพี่น้อง ทอดแบบนี้กรอบๆประมาณนี้ ปลาเส้น ค่ะโอเคพี่น้อง สับตะไคร้ไว้มากินให้ยายด้วยเด้อพี่น้องจ๋าอย่าทิ้งยายไทยๆนะพี่น้อง เข้ามากด สับตะไคร้ไว้มากินให้ยายด้วยเด้อ รักยายไทยๆด้วยนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคค่ะกับปลาเส้นยายไทยๆ